วันนี้แตงจะมาเล่นขากับพี่ Jack Bravo นะครับ มาดูว่าจะร้องหายายหรือเปล่านะครับ
เอายัง
เอาเลยครับ
วันนี้เราจะเปิดด้วย extension เดี๋ยวก่อนสิคุยกันก่อนสิใจเย็นๆดิวะผมรู้อยากเล่นนะมึงได้อ้วกแน่ไป20 ที หนึ่งโอ้ยแรงมันดีเว้ยสองเบาแล้วสามช้าๆหน่อยดิวะช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย
19
ทีหนึ่ง
20
โอเคเอามา เอาลง ลุกนั่งลงให้สุดนะ
โอเค
ลงไม่สุดไม่นับลงไปสองลงไปสามลงไปสี่ลงไปขึ้นมา10
2
6 10 7 10 8ทีหนึ่งลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาดีมาก ทำไมอยากมาเล่นกับพี่นะตอบเลย
อยากลองของพี่
อยากลองของนะ รับสภาพนะ
เรา
รับสภาพนะอ่ะเซตที่สองขอ20 ทีเหมือนเดิมไม่มีลดแล้วเชี่ยวหนึ่งเยี่ยมลงก็ช้าไว้มีสมาธิสามหลังติดหลังติดมาหก
6
เจ็ดเจ็ด อู้ขามใหญ่เนี่ย เจ็ดมาเจ็ดมา เจ็ดมาเจ็ดมาใช่แปดนะเจ็ดโอเค
7 8
แปดก็บอกว่าแปดพี่นับให้อยู่เนี่ยเตะขึ้นมาอย่าอยู่ดิวะ
9
เก้า สูงหน่อย up up สองขึ้นมาเลยสามเจ็ด
17 18
แปดขึ้นมา
19
เก้า
20
หนึ่งไม่10 ทีสามขึ้นมาเจ็ด
7 8
แปดเก้า
9
ค้างค้าง5 วิดีออกมาฟังคิดภาพตามลงไม่สุดไม่นับเล่นฟรีมันจะเหนื่อยเข้าใจไหมลงไปหนึ่งอย่าจับจับนับหนึ่งสองสามสี่ขึ้นมาห้าขึ้นมาหกขึ้นมา
10
ขึ้นมาหก
7
เจ็ดแปดเก้าสิบลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ยืนยืนเราจะไม่นั่งเฮ้ยตัวแรกมึงหน้าขาวเลยนะ ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
20พี่
อุ้ยอีกพี่ birthday ให้เลยไหม
น่าจะอยู่ไม่ถึง
<laughs> มาเต็มตัวเข้านอนฟั่มนอนฟั่ม20 ทีน้องตอนนี้ร่างกายมึงอ่ะอยู่ในร้านสะดวกซื้อทั้งหมด20เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเล่น20 ทีพับมาให้โดนอย่างนี้นับหนึ่งถ้าไม่โดนไม่นับโอเค โอเคไม่โดนเลยไม่โดนเลยมึงเอามาแตะตูดไปค้างดิมึงงัดไปดิหนึ่งสองสามบอกให้ค้างไงค้างเว้ยหกค้างมาทำ10 ทีมาอัพ10 ทีหนึ่งสองเอ๊บหนึ่งเข้ามาสองสองแล้ว
ไม่ไหวเลย
สองแล้วมาดิวะสามโอ้โหแรงกูทั้งนั้นเลยสามมาสามออกแรงหน่อยมึงจะเอาลูกนั่ง50มึงจะเล่น ไอสัตว์แรงเหลือนี่หว่ามึงทำข้อเท้าเป็นปลาสวายเลยนะอ่ะมายืนตรงนี้
ครับ
ทำไมขาไม่สนิทกับตัวมึงแล้วไง
ไม่มีแล้ว
อ่ะยืนนี้ลงไปหนึ่งสองโอ้ยเฮียมึงแทบจะไม่ใช่ขามึงเลยนะมึงแทบจะดึงอย่างเดียวเลยนะ ไปสี่แล้วนะอภิชาติฟังช่วยมึงไม่ได้หรอกลงไป10ดีมากอาการเป็นไงไหนบอกเลย
ไอ้ข้าวที่กินมาเนี่ยมันจะออกมาแล้ว
จริงเหรอ
จริงพี่
เจ้าได้พรนะบัดนี้ โอ้โห อาการเป็นไงไหนบอกให้ผู้ชมเข้าไปดิ
ใครที่มาเทพี่แจ็คนะครับมาได้เลยถ้าเกิดมาเรื่องขาพี่แจ็คจะให้เช็คอินอย่างนี้ทุกคนครับผม
<laughs> มันก็ไม่ทุกคนหรอกแต่ส่วนมากก็ทุกคนนะฝากติดตามน้อง Thxnksyou ด้วย
ขอบคุณครับ
นะทำช่องน้องให้ได้10,000 ถึง 15,000นะจะสุ่ม train กับพี่แจ็คฟรี
โอ้
อัตรา3คนใช่
โอ้ยโอ้ยนี่คุ้มแล้ว
ใช่ปะไปกดติดตามพี่จะเลือกสุ่มมา
ขอบคุณครับพี่แจ็ค
ฟรีค่าเข้าด้วยเดี๋ยวจัดการให้